one ลุมพินี ศึก one ลุมพินี เจ็ดสิบ ตอกย้ำสถานะรายการกีฬาต่อสู้เบอร์หนึ่งของไทย ศึก one ลุมพินี เจ็ดสิบ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาจากการนำของคู่เอกโฟกัส พี เค วะอภิญญา ดวลเดือดสเตฟานเออร์ไวน์และคู่เอกภาคอินเตอร์โชคปรีชา พี เค แสนชัย ปะทะ อับดาลลาออนดาจบลงไปแบบสนุกเร้าใจโกยเรตติ้งมาอันดับหนึ่งเช่นเคย จากข้อมูลการจัดอันดับเรตติ้งในกลุ่มรายการศิลปะการต่อสู้ทางทีวีไทยระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด โดยสถาบันนีเซินปรากฏว่าศึก one ลุมพินี เจ็ดสิบ สามารถคว้าเรตติ้งยืนหนึ่งด้วยตัวเลข สามจุดสาม ซึ่งคำนวณจากยอดผู้ชมเกือบ สอง ล้านครัวเรือนเฉพาะทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ไม่รวมออนไลน์และช่องพันธมิตรอื่น ข้อมูลจากสถาบัน นีเซิน ทั้งนี้เรตติ้งเป็นตัววัดความนิยมของรายการทีวีตลอดช่วงระยะเวลาที่ออกอากาศไม่ใช่เพียงช่วงใดช่วงหนึ่ง ดังนั้นยอดผู้ชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี ตลอด สาม ชั่วโมงตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันศุกร์จะถูกนำมาคำนวณ สำหรับสัปดาห์นี้พบกับการต่อสู้ความมันระดับโลกเช่นเคยในศึก one ลุมพินี เจ็ดสิบเอ็ด วันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้โดยคู่เอกเป็นศึกรีแมตช์ระหว่างทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์นักมวยร่างเล็กใจใหญ่และรักเอราวัณกำปั้นสายลุยในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยสิบหก ปอ ขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์ซุปเปอร์บอลวันของโอม เอ็ม บี เค นักสู้ฝีมือดีกลับมาตามล่าชัยไฟที่ สี่ ติดต่อกันดวลกับอิลยาสมูซาเอฟมวยหมัดคมจากรัสเซียในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถซื้อบัตรเข้าชมศึก one ลุมพินี เจ็ดสิบเอ็ด ในสนามได้ทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์และรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch dot onefc dot com Facebook และ YouTube วันคู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ onefc dot com และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช